Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการผัดกะเพราหมูสับแห้งๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเอาหมูสับของเรานะครับ มารวนนะครับ เราจะรวนไม่ต้องสุกมากนะครับ แล้วเราก็ตักพักใส่จานไว้นะครับ มาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะเตรียมผัด กระเทียมกับพริกแห้งนะครับ พอกระทะร้อนแล้วเราก็เอาพริกกับกระเทียมมาผัดเลยครับ ผัดพริกกับกระเทียมนะครับ เราผัดอพอดูแค่กระเทียม มันเหลืองหอมนะครับ เราก็เตรียมหมูสับที่เรารวนนะครับ ใส่ตามไปเลยครับ คือเราจะ ตอนนี้เราจะผัดแป๊บเดียวนะครับ เราก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยนะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงเราจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เป็น ซอสหอยนะครับ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำกับซอสฝาเขียวนะครับ ผมจะผสมกันนะครับ เพราะว่าภาชนะที่ผมใส่มันไม่พอใส่นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวผมจะใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันได้ความเค็มจากซอสฝาเขียวแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นผงชูรสนะครับ ถ้าใครไม่รับประทานนะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนเครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากับหมูดีนะครับ ก็ผัดสักแป๊บไม่นานแล้วครับ เพราะว่าหมูมันสุก ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ ใส่กะเพราเลยครับ กะเพราผมจะเลือกเป็นกะเพราใบเล็กนะครับ เพราะว่ามันมีความหอมมากกว่ากะเพราใบใหญ่นะครับ เราก็ผัดจนกะเพราสุกนะครับ แล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้ถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขั้นตอนในการทำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ